2 เดือน
เอ
รวยอีกแล้ว
ขอให้มีความสุขความเจริญเช่นกันทุกคน
สาธุครับ
ร่ำรวยร่ำรวย
เดือน
โลตัสไม่ใช่เขตให้หมาเข้ามาเด้อ
เดือนหน้า เดือนหน้า
ต่อไปบุรีรัมย์
เอารับ
เนื่องในโอกาสอะไร
ให้ป้าต้อมไอ้ทาย
เฮ้ยนี่จากอันนี้เนี่ย
เกือบกระดูกไปเฮียลง
ไอ้ตัวกระดูกเฮียลงไฟเมื่อคืนเนี่ยเงินไปเกี่ยวเฮียลงไฟ
พูด
คุณเด้
ไหนคนเดียวไม่มีคนเดียว
พี่ต้อมรับแทนคนไทย
ต้อมรับแทน
ผมมือกล้อง
ขอบคุณมากมากขอให้มีความสุขเจริญ
รุ่งเรือง
ครับ1 2 3มองกล้องครับ
ความเจริญสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
บ้านสามชั้น
ครับ1 2 3
จะได้ไปซื้อบ้านอีก
หน้าไปบ้านสามชั้น
ไปบ้านสามชั้น
ขอบคุณมาก ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญทุกคน
เอาเสร็จแล้วแกะให้เพื่อนดูนะทีนี้
แกะให้เพื่อนดูนะเพื่อนอยากดูนะ
กินแล้วก็แกะแจกเพื่อน
แกะดูเลย ผ้าพันคอสวยทุกคน
เวลาสำคัญนี่ ไวไฟต่อไม่ได้
ป้าล่ะ
ตีโต้กลับ
เช้าแล้ว
ตั้งแต่เช้าแล้วมันล่วงตอนเช้า อ๋อรู้แล้วใครทำอ๋อ
ใส่
เราจะไปแก้แค้นมัน
ครับอ๋อ
มาแล้วยาอมยี่ห้อเย็นเตรกมาแล้ว
มีกะทิเย็นแตกเย็นแตกไปกินกะทิ
บรรยากาศในปีใหม่วันที่1 มกรานะครับนี่1 มกราคม 2537ครับ รุ่นเราก็อายุ60ใกล้70กันแล้ว นี่ก็เป็นรุ่นลูก ปูเป้ ปูเป้เคราทองครับอันนี้ <laughs> บริการคุณแม่ดีมากปูเป้เนี่ยเห็นไหม ปุ๊กปิ๊กเมื่อคืนบริการ ป้าถุงลุงตู้อยู่จนตี 3
ไอ้ดำไอ้ทองดำ
น้ำ
ไปจำได้เดี๋ยวก็ลืม จำ
นี่น้องนโมมาละน้องนโมมาละ
ข้าวเราข้าวเรา
ได้กินนมเค้กไหม
น้องนโม น้องนโมอยากออกมาเล่นแล้ว <laughs> อยากไปสระว่ายน้ำ ไปแล้ว
แกะให้เพื่อนดูยัง
ใส่น้ำอีกหน่อยประหลอด
แกะแกะแกะ
ยังไม่ได้แกะ
แล้วมาแกะเองก็ได้ตัว
มานั่งข้างคุณอา
เจ้าของคนบ่ตื่นเต้นบ่เด้งบ่เด้า
แกะเพื่อความตื่นเต้นหน่อยเปิดคาราโอเกะหน่อย
นี่ก็นั่งนี้
หนูแพรใหม่ครับ
เออเดี๋ยว
แป๊บลูกแป๊บ
มาเต็ม6คอมเมนต์
เอาบีบไปด้วยได้ปลาเอามาปิดเนี่ยเป็นอย่าง
หมด
เว้ย
ขึ้นรถเด้อเดี๋ยวมันหมด